I still remember your number. Can say those digits by heart. With that first drink of the summer.
Yamaha Exciter รถมอเตอร์ไซค์สไตล์ครอบครัวที่พกหัวใจสปอร์ตมาเต็มขั้น จัดเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์ทรงครอบครัว
How I miss our late night drives
เพราะรถทรงนี้เป็นรถที่ขับขี่ได้ง่าย คล่องตัว มีความทนทานสูง และบำรุงรักษาด้วยตัวเองได้ง่าย ทำให้มีผู้ใช้งานรถรุ่นนี้เป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวในบ้านเรา
We were just kids. I close my eyes. I'm waiting for the lightning strike to knock me back to 2005 before you took that cross-country flight.
โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ใหม่ขนาด 155 cc พร้อมระบบวาล์วแปรผัน และชุดเกียร์ 6 สปีด กับค่าตัวสุดคุ้มด้วยราคาแนะนำที่ 74,000 บาท Yamaha Exciter รุ่นปี 2023 โดดเด่นด้วยการอัปเกรดมาใช้เครื่องยนต์แบบ 1 สูบ 155 cc พร้อมระบบ VVA หรือวาล์วแปรผัน ช่วยทำให้อัตราเร่งช่วงกลางถึงปลายไหลลื่นมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับระบบเกียร์ 6 สปีด ระบายความร้อนด้วยน้ำแบบเต็มระบบ และระบบ Axis and Slipper Clutch ช่วยทำให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นไปอีกระดับ นอกจากเครื่องยนต์แล้วยังมาพร้อมกับการอัปเกรดเฟรมใหม่ด้วยเฟรมแบบรูปตัว Y ที่มีน้ำหนักเบา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทรงตัวที่ดียิ่งขึ้น และเพิ่มความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ในส่วนของรถคันจริง และการทดสอบขับขี่จะเป็นอย่างไร รับชมได้ในคลิปนี้ครับ
That cross-country flight before we said goodbye.
สวัสดีครับ ผมเน็กออโต้สปินครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง Yamaha ครับ กับเจ้าคันนี้เลยครับ New Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2023 ครับ ซึ่งเจ้า Yamaha Exciter ปีนี้นะครับเขามีการปรับปรุงใหม่หลายจุดด้วยกัน ซึ่งจุดที่เขาปรับปรุงเนี่ยบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญมากๆ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกัน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยครับเรามาเริ่มต้นดูจากด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลย ดีไซน์ภายนอกของเจ้า Yamaha Exciter นะครับเขามาในรูปแบบของรถโมเปดหรือรถครอบครัวนั่นเองนะครับ ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ดีไซน์แบบนี้เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างดีในประเทศไทยของเราเลย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมกับรถคลาส 125 cc โดยทาง Yamaha นำเสนอในขนาดเครื่องยนต์ถึง 155 cc ด้วยกัน เรามาเริ่มต้นด้วยไฟหน้าของเจ้า Exciter กันนะครับอ่ะลองเปิดดู อึ๊บนี่ อ่ะสตาร์ทเครื่องก่อน ชุดไฟของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ชุดด้วยกันจะมีชุดด้านบนกับด้านล่าง ด้านบนเนี่ยจะเป็นไฟหรี่นะครับเป็นไฟ LED นะฮะนี่เห็นไหมแต่จะไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะ ส่วนชุดไฟส่องสว่างเนี่ยจะเป็นชุดด้านล่าง จะเป็นไฟต่ำกับไฟสูงนะครับเป็นชุดด้านนี้ที่ผมกำลังกระพริบให้ดูนะครับเป็นไฟหน้าแบบคู่แบบนี้นะครับดีไซน์ก็ค่อนข้างดุเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเขาให้ DNA ของความเป็น R Series ในระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยจะติดตั้งอยู่ที่ด้านข้างของตัวรถบริเวณด้านใต้ของโลโก้ถัดมาในส่วนของช่วงล่างของเขานะครับช่วงล่างเนี่ยเป็นโช้คอัพแบบ telescopic ส่วนระบบเบรกเป็นดิสเบรกเดียวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับปั๊มเบรก1 pot ตัวล้อเป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว รัดยางขนาด 90/80 R17 ชนิดไม่มียางในนะครับซึ่งผมว่าล้อที่ไม่มียางในเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือรถเนี่ย service ได้ง่าย สมมุติว่าขับไปโดนตะปูนะครับก็เพียงแค่แทงหนอนก็จบแล้วก็สามารถขับขี่ต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นรถที่มียางในเนี่ยอาจจะต้องไปเปลี่ยนยางในด้วยนะครับก็จะเพิ่มขั้นตอนเข้ามาอีกขั้นตอนหนึ่งถ้าเป็นรถไม่มียางในก็ถือว่าใช้งานง่ายอ่ะ เรามาดูที่ด้านข้างของตัวรถกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้า Exciter เนี่ยมาเป็นแนวแบบรถ moped หรือรถครอบครัวนั่นเองครับดีไซน์คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ มาดูกันที่เรือนไมล์กันหน่อยนะครับเรือนไมล์ของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอดิจิตอลบอกข้อมูลการขับขี่ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดรอบเครื่องยนต์ มาตรวัดความเร็ว ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ไฟบอกเกียร์ แล้วก็มีนาฬิกามาให้ มีจับทริปมาให้ ซึ่งเจ้ารถคันนี้รอบนี้นะครับมีวาล์วแปรผันมาให้หรือ VVA แล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นั่นเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งอ่ะประกับแฮนด์ด้านขวานะครับมีปุ่ม off run มาให้ตามสไตล์ของรถสปอร์ตเลย มีปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินมาให้ แล้วก็ปุ่มติดเครื่องเป็น push start นะครับคันเร่งเป็นคันเร่งสายนะครับเบรกก็ถือว่าหนึบกำลังดี ส่วนฝั่งซ้ายนะครับจะมีคลัตช์มือมาให้นี่ ตัวคลัตช์ก็ถือว่านุ่มนวลเลยทีเดียวค่อนข้างนิ่ม ก็มีไฟสูง ไฟต่ำไฟ pass ไฟเลี้ยว แล้วก็แตร ถัดมาในส่วนของระบบกุญแจนะฮะกุญแจของเจ้า Exciter ปี 2023 เป็นกุญแจไขปกติอยู่ แล้วก็ตรงชัตเตอร์ของเบ้ากุญแจเขาเนี่ยก็จะมีตัวปิดม่านมาให้นะครับนี่ปิดได้แบบนี้นะครับ ป้องกันการโจรกรรม เวลาเปิดนะครับก็เอาตูดกุญแจตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปตามเบ้าของเขานะฮะแล้วก็ไขออกมา เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ทำอะไรได้อีกตัวกุญแจตรงนี้ก็สามารถเปิดเบาะได้นะครับเปิดเบาะดูจึ๊บ ด้านใต้เบาะนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมาก มีถังน้ำมันมาให้ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 5.4 ลิตรด้วยกัน
อัตราสิ้นเปลืองของตัวรถอยู่ที่ 47 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ครบครันทั้งเรื่องพละกำลังและความประหยัด
นั่นหมายความว่าน้ำมัน 1 ถังเนี่ยขับได้ไกลมากกว่า 200 กิโลเมตรอย่างแน่นอนนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยขี่เจ้า Yamaha Exciter 150 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับที่ยังเป็นบล็อกเครื่องยนต์เก่าแล้วก็เป็นโฉมเก่าอยู่เอาว่าง่ายๆเลย ถังน้ำมันของเขาจะเล็กกว่านี้นะครับ1ถังเนี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณ 150 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมมีโอกาสขี่เจ้า Yamaha Exciter เนี่ยไปถึงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเลยทีเดียวนะครับน้ำมัน 1 ถังของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าระยะทางขับขี่จะค่อนข้างน้อยนิดนึง แต่พอเป็นตัวใหม่เนี่ยเวอร์ชัน 2023 อัปเกรดขนาดถังน้ำมันขึ้นมาทำให้ขับได้ไกลมากยิ่งขึ้น อันนี้ถือว่าดี ส่วนพื้นที่ด้านใต้เบาะก็ไม่สามารถเก็บอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ จะเป็นในส่วนของถังน้ำมันเป็นหลักเลย แล้วก็มี ชุดตัวของไขควงมาให้นะครับแล้วก็มีช่องสำหรับใส่เอกสารนิดหน่อยเนี่ยอย่างที่เห็นสามารถใส่เอกสารประจำรถซ่อนไว้ตรงนี้ได้อยู่นะครับ ปิดป้าย แล้วก็สีของตัวรถรอบนี้เนี่ยที่เราเอามานะครับจะเป็นสีส้มสดใสเลยนะครับเรียกได้ว่าปี 2023 ช่วงกลางปีแบบนี้เนี่ยสีส้มมาแรงสุดๆเพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณขี่รถมอเตอร์ไซค์สีส้มก็เรียกได้ว่าโดดเด่นไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในตัวนี้นะครับเขามีการเปลี่ยนเฟรมใหม่โดยดีไซน์ของเฟรมเขาเนี่ยจะเป็นเฟรมแบบรูปตัว Y ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความมั่นคงในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเดิมเวลาขี่ความเร็วสูงเนี่ยรถนิ่งขึ้นอย่างชัดเจนเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันต่อนะครับด้านท้ายของตัว Exciter เนี่ยไฟท้ายของเขาก็เป็นไฟท้าย LED เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ลักษณะเป็นตัว I แบบนี้นะครับเป็นดีไซน์แบบแนวตั้งแบบนี้ซึ่งดีไซน์แบบนี้ก็มาในรูปแบบของรถมอเตอร์ไซค์ R Series ของทาง Yamaha อยู่แล้วนะครับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมาเป็นดีไซน์แบบนี้หมดเลยซึ่งมอบความโฉบเฉี่ยวได้เป็นอย่างดีตัวมือจับด้านหลังนะครับก็ติดตั้งอยู่ที่บริเวณด้านท้ายของเบาะอย่างที่เราเห็นไปนะเบาะนั่งเนี่ยจะเป็นเบาะนั่งชิ้นเดียวนะครับก็สอดรับกับตัวมือจับตรงนี้เป็นอย่างดีนะครับไฟเลี้ยวติดอยู่ที่บริเวณบังโคลนถัดมาในส่วนของฝั่งนี้กันนิดนึงนะครับมาดูกันหน่อยช่วงล่างด้านหลังของเขานะครับโช้คอัพของเขาเนี่ยเป็นโช้คอัพแบบ monoshock วางในลักษณะเดียวกับรถสปอร์ตเลยนะครับซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีซึ่งลักษณะของช่วงล่างเนี่ยเขาจะออกแนวของรถสปอร์ตเลยทีเดียวล้อหลังนะครับจะเป็นล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วเช่นเดิมรัดยางขนาด 120/70 R17 ชนิดไม่มียางในนะครับแหมอันนี้ให้ของมาดีแล้วก็ระบบเบรกเป็นดิสเบรกเดียวมาพร้อมกับปั๊มเบรกจาก Nissin จำนวน 1 pot ด้วยกันในส่วนของท่อไอเสียนะครับดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นการ์ดกันร้อนนี่รถเพิ่งวิ่งมานะครับเห็นไหมไม่ร้อนนะครับหนังผมไม่หลุดนะจับได้อันนี้กันร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ตัวปลายของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทาๆแบบนี้ดีไซน์ก็ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของเขากันต่อนะครับกับเจ้าเครื่องยนต์ของเขา Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2023 เนี่ยเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะครับใช้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับที่ใช้งานใน Yamaha R15 Yamaha MT15 Yamaha XSR 155 เจ้า Exciter 155 รอบนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเลยครับกับเครื่องยนต์ 1 สูบ 155cc พร้อมระบบ VVA หรือวาล์วแปรผันนั่นเองระบบเกียร์ของเขาอัปเกรดมาเป็นระบบเกียร์แบบ 6 สปีดซึ่งมาพร้อมกับ Slipper Clutch ด้วยทำให้การเปลี่ยนเกียร์ทั้งเพิ่มขึ้นและลดเกียร์เนี่ยมันเต็มไปด้วยความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า Yamaha Exciter คันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทดสอบการขับขี่เดี๋ยวเรามาดูกันที่ท่านั่งของเขากันก่อนนะครับท่านั่งของเจ้า Exciter เนี่ยถือว่าเป็นรถที่อยู่ในตำแหน่งท่านั่งที่ขับสบายนะครับนี่เห็นไหมตัวแฮนด์ของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณเอวของเราเท่านั้นเองนะครับทำให้ควบคุมรถได้ง่ายมากๆไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำความเร็วระดับกลางหรือความเร็วสูงเนี่ยควบคุมได้ง่ายอย่างแน่นอนแล้วก็ตัวพักเท้าเนี่ยตรงกับผู้ขับขี่ลักษณะท่านั่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนความสูงเบาะนั่งสูงขนาดไหนเดี๋ยวเอารถลงให้ดู นี่ ความสูงของเบาะนะครับอยู่ที่ 795 มิลลิเมตรนะครับแต่ตัวช่วงล่างของเขาเนี่ยจะสามารถยุบตัวได้นิดนึงแล้วก็ตัวรถค่อนข้างผอมนะผมสูง 168 เซนติเมตรนะครับสามารถวางเท้าลงพื้นได้ทั้ง2ข้างเลยแล้วก็น้ำหนักตัวรถเนี่ยเบามากนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 119 กิโลกรัมเท่านั้นทำให้เราสามารถพลิกรถเนี่ยทำได้ง่ายนะครับแล้วก็ประกอบกับจุดศูนย์ถ่วงของเขาค่อนข้างต่ำนะเนี่ยเวลาเราขึ้นลงจากรถนะครับจะเห็นได้ว่ารถเนี่ยเบามากนะครับคุณผู้ชมเนี่ยอย่างที่ผมทำให้ดูนะเนี่ย เราสามารถโยกรถไปโยกรถมาได้เลยเนี่ยเข็นไปเข็นมาตัวรถน้ำหนักถือว่าเบามากๆนะครับผมเชื่อได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์ไม่มากก็สามารถขับขี่เจ้า Yamaha Exciter ได้อย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าเกิดคุณต้องการหัดขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบใช้คลัตช์แบบนี้เจ้า Exciter 155 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยสำหรับฝึกขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์ในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า Yamaha Exciter 155 คันนี้เนี่ยผมทดสอบขับขี่ตั้งแต่การขับขี่ในเมืองการขับขี่ทางไกลนะครับมาถึงที่จังหวัดชลบุรีอย่างที่เราอยู่ในตอนนี้เลยจากที่ผมขี่ในเมืองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจกับเจ้า Yamaha Exciter คันนี้มากๆนั่นคือเรื่องของการควบคุมตัวรถตัวรถเนี่ยน้ำหนักเขาเบามากๆนะครับ119 กิโลกรัมกับจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำมากๆอย่างที่ผมสาธิตให้ดูทำให้ทุกการขับขี่เจ้า Exciter ของผมเนี่ยมันเต็มไปด้วยความง่ายดายประกอบกับตัวรถไม่ได้สูงมากเวลาเราขี่ในเมืองที่มีการจราจรค่อนข้างหนาแน่นมีความติดขัดสูงรถต้องหยุดบ่อยการหยุดรถ Exciter เนี่ยมันทำได้ง่ายนะครับคุณสามารถวางเท้าได้อย่างง่ายดายนะครับประกอบกับพละกำลังของตัวรถก็เรียกได้ว่าถูกใจสายซิ่งอย่างแน่นอนครับ
เครื่องยนต์ 155 cc 1 สูบ 4 จังหวะ ระบบเกียร์ 6 สปีดแบบรถ BigBike มอบพละกำลังสูงสุดถึง 18.1 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 14.4 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที ระบบ VVA หรือวาล์วแปรผันเริ่มทำงานที่ 7,400 รอบต่อนาทีขึ้นไป
feeling ที่ผมเจอเลยนะครับคือการออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่แหม่ดุดันจริงๆนะครับถ้าปล่อยคลัตช์แบบกะจังหวะแม่นๆเรียกได้ว่าล้อหน้าลอยอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ากำลังของเครื่องยนต์เขาเยอะมากจริงๆส่วนตัวรถถ้าเราขับขี่ด้วยความเร็วสูงเขาก็มีระบบวาล์วแปรผันหรือ VVA มาให้ด้วยซึ่งการทำงานของเขาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะครับปิดไว้
วาล์วแปรผันจะเริ่มทำงานที่ 7,400 รอบต่อนาที
ซึ่งจากการที่ผมทดสอบขับขี่มาเนี่ยเมื่อวาล์วแปรผันติดเมื่อไหร่อัตราเร่งของเขาจะมาไวปกติแล้วเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์แบบเครื่องยนต์1สูบ character ของเขาคืออัตราเร่งจะมาช่วงต้นกับช่วงกลางมาแบบติดมือแล้วก็พอช่วงปลายปุ๊บเนี่ยอัตราเร่งเขาจะเริ่มแผ่วเพื่อให้คุณเนี่ยเปลี่ยนเกียร์
แต่เจ้า Exciter ด้วยความที่เป็นรถที่มีวาล์วแปรผันที่จะทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อใช้รอบเครื่องยนต์สูงกว่า 7,400 รอบต่อนาที พอระบบวาล์วแปรผันทำงานปุ๊บอัตราเร่งของตัวรถจะมาต่อเนื่องจากช่วงกลางทำให้รถมีย่านกำลังให้ใช้งานอย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น
โดยลักษณะของเกียร์ของเจ้า Exciter เนี่ยแม้จะมี 6 เกียร์ก็จริงแต่เกียร์ที่เป็นกำลังของเขาเนี่ยจะเป็นเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 5 โดยถ้าคุณต้องการ top speed ของเขาเนี่ยต้องใช้เกียร์ 5 นะครับซึ่งถ้าขับขี่ด้วยเกียร์ 5 เนี่ยคุณสามารถทำความเร็วได้สูงถึง 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดคุณไปใช้เกียร์ 6 นะครับ เกียร์ 6 เนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าเป็นเกียร์ overdrive จากที่ผมลองมาเนี่ยคือมันจะเป็นลักษณะเกียร์ที่เน้นใช้เพื่อลดรอบของเครื่องยนต์นั่นเอง เพื่อเน้นความประหยัดน้ำมัน ไม่ใช่เกียร์กำลังแต่อย่างใดนะครับ การจะเร่งแซงด้วยเกียร์ 6 เนี่ยบอกเลยว่า ด้วยความที่เกียร์เขาเนี่ยเป็นเกียร์ที่เน้นการลดรอบเครื่องยนต์แล้วก็เป็นเกียร์แบบ overdrive มันจะไม่ได้เหมาะกับการเร่งแซงนะครับ ถ้าต้องการเร่งแซงจริงๆเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นเกียร์ 4 หรือเกียร์ 5 จะดีกว่า ส่วนเกียร์ 6 เนี่ยเน้นสำหรับวิ่งทางยาวๆ เน้นความประหยัดน้ำมัน อันนี้จะเหมาะสมกับการใช้เกียร์ 6 ของเขา อันนี้คือในส่วนของเครื่องยนต์นะ ในส่วนของการใช้ขับทางไกลเนี่ยพละกำลังของตัวรถถามว่าเพียงพอไหม โดยส่วนตัวผมมองว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานในรูปแบบของเขานะครับ ต้องบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์แบบ moped แบบนี้เนี่ยลักษณะการใช้งานที่เขาถูกออกแบบมา เขาจะเน้นใช้งานในระยะทางที่ไม่ได้ไกลมากนะครับ อาจจะเน้นขับขี่ในเมือง หรือระยะทางขับขี่วันหนึ่งเนี่ยไม่ได้เกิน 100 กิโลเมตร แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาไปวิ่งทริปวิ่งยาวๆ ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยกำลังเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้ว แล้วก็ลักษณะของท่านั่งของเขาเนี่ยมันไม่ได้เมื่อยนะครับ เพราะว่าเจ้า Exciter เนี่ยเขาไม่ได้มีที่เก็บของมาให้แบบจุใจที่ใต้เบาะ เพราะพื้นที่ใต้เบาะนั่งของเขาเนี่ยจะเป็นถังน้ำมันทั้งหมดนะครับ หากคุณต้องการใช้เจ้า Exciter ไปขับขี่ touring เนี่ยแนะนำให้ติดเป็นอุปกรณ์บรรทุกสัมภาระเพิ่มเติมนะครับ อาจจะเอากระเป๋ามามัดด้านท้ายนะครับ หรือติด rack ตรงนี้แล้วก็ติดกล่องบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้เจ้า Exciter คันนี้กลายเป็นรถ touring ที่ดีคันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย อันนี้ถือว่าน่าประทับใจมากๆนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์สไตล์แบบ moped แบบนี้เนี่ยมอบอัตราสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างต่ำมากอยู่แล้ว แต่พอใช้เครื่องยนต์ขนาด 155 ซีซีที่เป็นเครื่องยนต์ที่เน้นกำลังเน้นอัตราเร่ง แล้วก็มีกำลังค่อนข้างเยอะ ถามว่าความประหยัดเขาเป็นไงนะครับ จากที่ผมลองขี่ด้วยตนเองเลยนะ
อัตราสิ้นเปลืองจากการทดสอบของผมจะอยู่ที่ราวๆ 47 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าใช้เกียร์ 6 ยาวๆ ด้วยความเร็วคงที่จะสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองในระดับนี้ได้ไม่ยากครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเลยนะ นั่นคือเรื่องของระบบเกียร์ของเขา ระบบเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์แบบ manual คลัตช์มือ 6 speed นะ คลัตช์ของเขาเนี่ยให้ feeling ที่นิ่มมากๆนะครับ แล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ที่ถือว่านิ่มมาก แม้ผมใส่รองเท้าผ้าใบในการทดสอบครั้งนี้ผมลอง test เลยว่าถ้าเกิดผมเป็น user ทั่วไปใส่รองเท้าผ้าใบขี่มอเตอร์ไซค์เป็นยังไง ผมบอกเลยว่าเกียร์แบบนี้ควบคุมง่ายนะครับ เป็นเกียร์ที่ค่อนข้างนิ่ม แล้วก็ลักษณะการทำงานของเกียร์ของเจ้า Exciter เนี่ยก็คือเหมือนกับรถ BigBike ทุกประการเลย อย่างที่ผมบอกไปว่า Exciter เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่กำลังจะหัดขี่รถ BigBike ตัวนี้เป็นสารตั้งต้นที่ดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนะครับ ผมไปที่เกียร์1ก่อนนะครับ เกียร์1ก็ตบลงเกียร์2ก็งัดขึ้นเหมือนกับรถ BigBike เลย 3 4 5 6เนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณจะไปรถ BigBike อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่เคยขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบคลัตช์มือเนี่ยผมแนะนำเลยนะ Yamaha Exciter เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะจะทำให้คุณขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบมีคลัตช์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ควบคุมคลัตช์ได้อย่างแม่นยำถัดมาในส่วนของช่วงล่าง ช่วงล่างของเจ้า Exciter เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงล่างที่มีความ firm ค่อนข้างสูง มีลักษณะที่ firm เน้นความสปอร์ตจ๋าๆเลย คือช่วงล่างของเขาเนี่ยไม่ได้เน้นนุ่มแต่อย่างใดนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน ช่วงล่างเขาจะมีความ firm เน้นความสปอร์ต ซึ่งข้อดีของช่วงล่างแบบนี้เนี่ยทำให้เวลาเราขับขี่ด้วยความเร็วสูง ตัวรถจะเกาะถนนได้เป็นอย่างดี เวลาเราเล่นโค้งตัวรถก็ยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดี ประกอบกับเฟรมใหม่ที่เป็นเฟรมแบบตัว Y เนี่ยเฟรมตัวนี้เท่าที่ผมทดสอบเลยนะ เป็นเฟรมที่มอบความมั่นคงในความเร็วสูงได้เป็นอย่างดี ตัวรถไม่มีอาการสู้ลมแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการปรับปรุงตัวรถที่ทำมาได้ดีมากๆนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยตัวช่วงล่างกับเฟรมของเขาเนี่ยช่วยการขับขี่ทางไกลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ในส่วนของระบบเบรกของเขาเนี่ยก็เป็นดิสเบรกหน้าหลัง บอกเลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนครับ โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2023 คันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเน้นใช้งานในเมือง ขับขี่ระยะกลางหรือขับทางไกลเนี่ยเจ้า Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2023 ถือว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ กับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 74,000 บาท และถามว่าทำไมต้อง Yamaha Exciter นะครับ ต้องบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ดีไซน์แบบนี้เป็นดีไซน์ที่ขับได้ง่ายที่สุดแล้ว ควบคุมได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะสภาพเส้นทางแบบไหนนะครับ สมมุติว่าคุณเอารถคันนี้ไปขี่เข้าสวนขี่เข้าทางลูกรังหรือทางที่ขับยากๆนะครับ รถแบบนี้ขี่ง่ายควบคุมได้ง่ายอย่างแน่นอน ประกอบกับมันบำรุงรักษาได้ง่ายนะครับ เห็นได้ว่าตัวระบบขับเคลื่อนของเขาเนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่ ซึ่งระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่เนี่ยแม้ว่าอาจจะต้องบำรุงรักษาบ่อยสักหน่อยนะครับ อาจจะต้องคอยหยอดน้ำมันโซ่ทุก 1,000 กิโลเมตร แต่บอกเลยว่าระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่เนี่ยทนทานและดูแลรักษาได้ง่ายอย่างแน่นอนครับ ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn ครับ วันนี้กับผมนายขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ